สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่ 28 จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องปัญหาสุขภาพของนักบินอวกาศจากการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาขณะปฏิบัติภารกิจอยู่บนสถานีอวกาศครับ ก่อนอื่นผมจะพูดถึงว่าทำไมการอยู่บนอวกาศเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพของนักบินอวกาศนะครับ การที่มนุษย์จะไปอยู่บนอวกาศเนี่ยจะมีผลกระทบต่อร่างกายอย่างแน่นอน เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยวิวัฒน์พัฒนาขึ้นมาเพื่อปรับตัวกับสภาพแวดล้อมโลก และสภาพแวดล้อมในอวกาศนั้นต่างกับสภาพแวดล้อมบนโลกอย่างมากเลยครับ โดยจะแบ่งคร่าวๆได้3หัวข้อ ข้อที่1ชั้นบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศของโลกประกอบไปด้วยแก๊สหลายชนิด โดยหลักๆจะเป็นไนโตรเจนและออกซิเจน แต่ในอวกาศนั้นจะเป็นสุญญากาศ ซึ่งก็คือนอกจากจะไม่สามารถหายใจได้แล้ว อุณหภูมิเนี่ยจะมีความรุนแรงมากครับ เมื่ออยู่ที่บริเวณที่โดนแสงจากดวงอาทิตย์โดยตรง อาจจะร้อนถึง 150 องศาเซลเซียส และเมื่ออยู่ในดวงอาทิตย์อาจจะเย็นถึงติดลบ 270 องศาเซลเซียส ข้อต่อมาครับก็คือเรื่องของกัมมันตรังสี เพราะว่าไม่มีชั้นบรรยากาศคอยปกป้องอยู่ เมื่ออยู่ในอวกาศเนี่ยครับ ร่างกายจะได้รับอนุภาคต่างๆ จากรังสีที่ถูกปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นอันตรายต่อเนื้อเยื่อของร่างกายมนุษย์และก็ DNA ของร่างกาย และสุดท้ายก็คือแรงโน้มถ่วงครับ ร่างกายของมนุษย์เนี่ยครับอาศัยอยู่ในสภาวะที่มีแรงโน้มถ่วงของโลกกดลงมาอยู่ตลอด แต่เมื่ออยู่ในอวกาศนะครับ ร่างกายของมนุษย์เนี่ยจะไม่มีแรงกดแล้วก็คือต้องปรับตัวใหม่ทั้งหมดเลยครับผม
ต่อไปนะครับจะเป็นปัญหาสุขภาพของนักบินอวกาศจากการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยานะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ระบบแรกนะครับ นั่นก็คือระบบของกระดูกและกล้ามเนื้อ musculoskeletal system นะครับ การเคลื่อนไหวของร่างกายนั้นนะครับ เกิดจากการทำงานประสานกันของสมอง การรับรู้ การมองเห็นและการสัมผัส เป็นการทำงานและการทำงานของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวของร่างกายบนโลกที่มีแรงโน้มถ่วงอยู่ที่ประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาที ยกกำลังสองทำให้เราสามารถเดินโดยที่เท้าของเราติดกับพื้นได้ การเคลื่อนไหวต้องอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกเสมอเพื่อให้ตัวของเราไม่ลอยขึ้น ร่วมกับการทำงานของ3ระบบข้างต้นที่กล่าวไปแล้ว หากเราจะลองเดินขึ้นไปบนพื้นที่ชัน อาจจะไม่ต้องชันมากก็ได้นะครับ แล้วลองสังเกตดูว่าแรงที่เราใช้ในการเดินขึ้น พื้นชันนั้น ว่าเราต้องออกแรงเพิ่มขึ้นหรือไม่ ซึ่งคำตอบก็แน่นอนเลยครับว่าเราต้องออกแรงเพิ่มขึ้น เนื่องจากเราต้องออกแรงเพิ่มจากปกติที่เคยเดินบนพื้นราบ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราต้องเดินต้านแนวแรงโน้มถ่วงนั่นเองครับ ซึ่งแนวแรงโน้มถ่วงนี้ก็จะมีทิศพุ่งลงครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ หากที่เราเป็นนักบินอวกาศ นักบินอวกาศจะต้องอยู่บนสถานีอวกาศ ซึ่งมีแรงโน้มถ่วงที่ต่ำ ทำให้ลดการใช้แรงตรงส่วนนี้ไป ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายหรือสรีรวิทยาดังนี้ครับ ความผิดปกติของกล้ามเนื้อนะครับ จะมีอาการปวดหลังหรือ back pain เนื่องจาก paraspinal muscle นะครับ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ยึดติดกับ กระดูกสันหลังเอาไว้ด้วยกัน เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว เกิดการหดตัวขึ้น ทำให้กระดูกสันหลัง ยืดตัวออก จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการปวดหลังครับ และนี่ก็คือเป็นสาเหตุของการปวดหลังนะครับ ปัญหาที่2นะครับ คือกล้ามเนื้อบริเวณขาหดเกร็งและลีบ หรือจะเรียกว่า chicken leg หรือ bird leg นะครับ เกิดจากการที่ไม่มีการใช้งานกล้ามเนื้อนั้นเป็นเวลานาน เนื่องจากในสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำ หรือ microgravity นะครับ เกิดการเคลื่อนไหวร่างกายจะใช้เพียงนิดเดียวเท่านั้น ซึ่งต่างจาก แรงที่ เราอยู่บนโลกนะครับ จะมีแรงโน้มถ่วงถึง 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง และนี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับของนักบินอวกาศที่ต้องอยู่ในสถานีอวกาศเป็นเวลานาน จะทำให้กล้ามเนื้อมีการฝ่อลง นะครับ หรือเรียกว่า Chicken Leg Syndrome นั่นเองครับ สำหรับความผิดปกติต่อมานะครับ คือความผิดปกติของกระดูก มวลกระดูกเนี่ยจะสามารถลดลงได้ถึง12%นะครับ หากอยู่ในสภาวะที่แรงโน้มถ่วงต่ำเป็นเวลานาน เนื่องจากไม่มีการใช้งานของกระดูกและข้อต่อ เพื่อรองรับน้ำหนัก ทำให้เกิดกระดูกบางและกระดูกแตกง่าย หรือเรียกว่า osteoporosis นั่นเองครับ และนี่ก็คือภาพเปรียบเทียบด้านซ้ายนะครับ จะเป็นภาพของบุคคลที่มีสุขภาพดีนะครับ ส่วนบุคคลที่เป็น osteoporosis นะครับ ก็จะเป็นภาพทางด้านขวามือนั่นเองครับ กระดูกสันหลังอาจจะมีการคดหรือผิดรูปไปนั่นเองครับ
ครับต่อมานะครับคือความผิดปกติของระบบไหลเวียนโลหิตครับระบบไหลเวียนโลหิตมีหน้าที่รักษาการไหลเวียนของเลือดให้สามารถไปเลี้ยงอวัยวะทุกส่วนของร่างกายให้ได้ครับ และก็จะทำงานภายใต้ภาวะแรงโน้มถ่วงถ้าหากทำงานภายใต้ภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำจะพบความผิดปกติของโครงสร้างและการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดครับ ความผิดปกติทางโครงสร้างและการทำงานของหัวใจนะครับ Gene expression ที่ทำหน้าที่สร้าง muscle protein ลดลงครับส่งผลให้ปริมาณกล้ามเนื้อหัวใจลดลงครับและส่งผลให้การจับกับคอลลาเจนลดลงมีผลให้หัวใจมีขนาดเล็กกว่าปกติครับ จากการศึกษานะครับการทดลองเพื่อติดตามค่า BCG และค่า SCG ครับพบว่าในภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำหัวใจมีการบีบตัวลดลงครับส่งผลกระทบต่อระบบการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ลดลงครับ
ข้อต่อมานะคะ ปัญหาสุขภาพของนักบินอวกาศก็คือความผิดปกติของหลอดเลือดค่ะ แน่นอนว่าเมื่อนักบินอวกาศต้องออกไปปฏิบัติการภารกิจที่สถานีอวกาศก็จะมีสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำ ก็จะไม่มีแรงโน้มถ่วงมากพอที่จะดึงของเหลวที่ไหลเวียนอยู่ข้างล่างเนี่ยรั้งเอาไว้ ก็จะทำให้ของเหลวภายในร่างกายเนี่ยไหลขึ้นสู่ส่วนบนของร่างกายรวมไปถึงศีรษะด้วย ถ้ายิ่งกล้ามเนื้อส่วนล่างไม่ได้ใช้งานเนี่ย กล้ามเนื้อส่วนล่างก็จะยิ่งทำให้เป็นการเพิ่มความดันของหลอดเลือดส่วนบนมากยิ่งขึ้นไปด้วย เรื่องนี้ก็มีการศึกษานะคะว่า นักบินอวกาศทั้งหมด 11 คนเมื่อผ่านไป 50 วันพบว่าร่างกายของนักบินอวกาศทั้งหมด 7 คนเนี่ยมีการไหลเวียนย้อนกลับของหลอดเลือดในหลอดเลือดคอด้านในที่เรียกว่า internal jugular vein นะคะ เป็นเส้นเลือดที่มีหน้าที่ระบายเลือดออกจากใบหน้าสมองแล้วก็คอค่ะ ซึ่งถ้าเลือดมาไหลเวียนอยู่ที่บริเวณหน้าสมองและคอมากเกินไปเนี่ย ก็จะก่อให้เกิดภาวะหน้าบวมหรือเรียกว่า puffy face syndrome สังเกตได้จากรูปซ้ายและรูปด้านขวาที่รูปด้านขวาเนี่ยใบหน้าจะมีความบวมมากกว่าค่ะ นอกจากนี้ถ้าหากเซลล์เม็ดเลือดเนี่ยไม่เกิดการไหลเวียนก็อาจจะทำให้เกิดลิ่มเลือดได้ การศึกษานี้พบนักบินอวกาศ1คนเนี่ยมีก้อนเลือดในคอ ซึ่งถ้าหากปฏิบัติภารกิจที่สถานีอวกาศเป็นระยะยาวเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดลิ่มเลือดจนอุดตันไปที่ปอดได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายถึงชีวิตค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหานะคะ ถ้านักบินอวกาศเนี่ยกลับมายังโลกที่มีแรงโน้มถ่วง เลือดส่วนใหญ่จากร่างกายส่วนบนเนี่ยก็จะไหลกลับมาสู่ด้านล่างของร่างกายอย่างรวดเร็ว ก็จะเกิดภาวะความดันโลหิตต่ำขณะเปลี่ยนท่าหรือเรียกที่อย่างว่า post-flight orthostatic intolerance นะคะ ก็จะเป็นอาการคล้ายๆกับ orthostatic hypertension ที่พบในผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงก็จะมีอาการหน้ามืดและวิงเวียนศีรษะค่ะ
ซึ่งต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันที่ความผิดปกติทางด้านโครงสร้างของสมอง โดยการทำ RMI ของนักบินเนี่ย การที่นักบินอยู่บนสถานีอวกาศเป็นเวลา 169 วัน พบ blue spot บริเวณ vestibular ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการทรงตัว และการที่มีความดันเพิ่มขึ้นนั้น ยังส่งผลทำให้ brain ventricle size เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ ซึ่งมีผลต่อการทำงานของสมอง โดยการเปลี่ยนแปลงของทั้งสองสิ่ง ส่งผลกระทบต่อการควบคุมการทรงตัว โดยจากการทดลองในผู้เข้าร่วมการวิจัยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงคลื่นไฟฟ้าสมอง โดยการทำ EEG พบว่าคลื่นแอลฟาลดลง โดยปกติคลื่นแอลฟาจะพบเป็นช่วงจังหวะขณะที่รู้สึกผ่อนคลาย สงบ ทำให้มีผลต่ออารมณ์ ความคิด และการตัดสินใจในการทำสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ ฟังก์ชันความผิดปกติทางด้านการทำงานของสมอง จากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในสมองข้างต้น นอกจากจะส่งผลต่อการทรงตัวแล้ว ยังส่งผลต่อการเชื่อมต่อสัญญาณประสาทกับพื้นที่รอบๆในสมองอีกด้วย มีผลทำให้การทำงานของพื้นที่เหล่านั้นลดลงไปด้วย และจากการทดลองพฤติกรรมของหนูเกี่ยวกับความสามารถในการทำงานของสมองต่อการเรียนรู้ในสถานการณ์ต่างๆ พบว่าสิ่งแวดล้อมมีผลต่อความสามารถของสมองในการฟื้นตัวและปรับโครงสร้างต่อการบาดเจ็บหรือการเสื่อม ทำให้การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายมีความสัมพันธ์โดยตรงต่อพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปค่ะ
ต่อไปเป็น vestibular system นะคะ ระบบการทรงตัวค่ะ เป็นระบบการส่งข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งและการเคลื่อนที่ของศีรษะไปยังสมอง ซึ่งอยู่ภายในหูชั้นใน เกิดการเปลี่ยนแปลงและส่งผลต่อการทรงตัวของมนุษย์ค่ะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ โดย vestibular system นะคะ มี semicircular canal เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อการหมุนศีรษะ และ otolith organ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อการเคลื่อนที่ในแนวตรง โดยทั้งสองส่วนนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงโดยตรง เพราะการหมุนตัวต้องอาศัยการเคลื่อนที่ของ endolymph และการเคลื่อนที่ในแนวตรงต้องอาศัยการเคลื่อนที่ของ otolith ซึ่งทั้ง endolymph และ otolith เนี่ยล้วนมีทิศทางการเคลื่อนที่ที่สัมพันธ์กับแรงโน้มถ่วงก่อนที่จะส่งสัญญาณไปยังสมอง เพื่อสั่งการการเคลื่อนไหวร่างกายในแนวต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ vestibular system ที่ทำงานผิดปกติเนี่ยยังส่งผลต่อการรับรู้ต่อสภาพแวดล้อมที่ผิดปกติอีกด้วยค่ะทำให้การเคลื่อนไหวที่ตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วง เกิด Space Adaptation Syndrome หรือว่า Space Motion Sickness คือจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนจากการรับรู้ต่อสภาพแวดล้อมที่ผิดปกติไปค่ะ รูปข้างล่างนะคะ เป็นรูปความผิดปกติที่เกิดจากระบบการทรงตัวค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องความเครียด สุขภาพจิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากสำหรับนักบินอวกาศค่ะ เพราะว่านักบินอวกาศเนี่ยจะต้องเผชิญความกดดันจากสภาพแวดล้อมที่แตกต่างไปจากเดิม รวมทั้งต้องแยกจากครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเป็นเวลานาน ซึ่งอาจก่อให้เกิดภาวะความเครียดสุดขีดได้ค่ะ วิธีช่วยเหลือนะคะ 1. ให้นักบินอวกาศเนี่ยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์วิเคราะห์สภาวะจิตใจของตนเอง โดยใช้มาตรฐานเดียวกับที่นักจิตวิทยาและจิตแพทย์ใช้กันทั่วโลกค่ะ ข้อ 2 การบำบัดแบบ CTB คือการบำบัดความคิดและพฤติกรรม โดยพูดคุยกับนักบำบัดโดยตรง เพื่อแก้ที่ต้นตอของปัญหา เช่นปัญหาการนอนไม่ตรงเวลาหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจก่อให้เกิดความเครียดได้ นักบินอวกาศก็จะเป็นอย่างมากที่จะต้องนอนให้ตรงตามตารางเวลาที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ ตัวอย่างการช่วยเหลือนักบินอวกาศในด้านความ ภาวะจิตใจนะคะ เช่น ทีมของศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยฮูสตัน พัฒนา Mental Health Checklist โดยให้นักบินอวกาศณสถานีอวกาศ2แห่งในแอนตาร์กติก รายงานสภาพจิตใจของตนเองเป็นระยะเวลา 9 เดือน เพื่อสำรวจสภาพจิตใจของนักบินอวกาศค่ะ
ค่ะ และนี่คือตัวอย่างผลงานและแผนในอนาคตจากการนำเสนอผลงานที่จัดโดย UNOSA Skin Suit ทำขึ้นเพื่อลดอาการปวดหลังหรือ Gravity Spinal Cord Compression ค่ะ เป็นการพัฒนา device ที่สามารถบันทึกค่า SCG ของหัวใจมนุษย์ โดยใช้สมาร์ทโฟนเพื่อวินิจฉัยและเฝ้าสังเกตอาการภาวะหัวใจล้มเหลวหรือ Heart Failure โดยนำฐานข้อมูลจากการศึกษากลไกของเซลล์ Cellular Mechanism ของแมลงนะคะ มาศึกษาต่อเพื่อทำความเข้าใจต่อการเปลี่ยนแปลงของเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจมนุษย์ ทั้งอยู่บนโลกและในสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำอย่างลึกซึ้ง เพื่อพัฒนาเป็นองค์ความรู้ในการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาทางสุขภาพ ให้แก่นักบินอวกาศ รวมถึงมนุษย์บนโลกใบนี้ด้วยค่ะ การศึกษาความเชื่อมโยงของการหลั่งไซโตไคน์ต่อพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง เป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาชีววิทยาหรือ Space Biology ในเชิงอุตสาหกรรมการค้านะคะ Skin Suit เป็นชุดที่สั่งทำพิเศษจากผ้าสแปนเด็กซ์ด้วยการทอแบบ2ทิศทาง เพื่อต้านทานต่อภาวะการขาดแรงโน้มถ่วง ด้วยการบีบจากส่วนหัวไหล่ลงไปที่เท้าด้วยแรงที่คล้ายกับโลก เพื่อแก้ไขปัญหาการปวดกระดูกและกล้ามเนื้อที่ไม่ถูกใช้งาน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักทำให้ปวดหลัง โดยชุดนี้นะคะออกแบบโดย The Space Medicine of ESA European Astronomy Center ค่ะ จากที่คณะผู้จัดทำได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนเล็กๆที่เกิดขึ้นและทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนำมาซึ่งประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติอย่างมาก จึงอยากใช้จุดเล็กๆนี้มาช่วยจุดประกายความคิดของคนที่ได้ เรียน บทเรียนนี้ว่าเราเองสามารถคิดหรือทำอะไรเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไรบ้าง ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งที่ไกลตัว ลองมองดูรอบๆตัว มองดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรานี้ เราสามารถแก้ไขได้อย่างไรบ้าง หรือสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนั้นสามารถนำไปพัฒนาเพื่อต่อยอดให้เกิดประโยชน์มากขึ้นได้อย่างไรค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแหล่งที่มาค่ะ